แล้วก็กระเทียมเจียวโรยนะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะเนี่ย นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน หมูต้มซีอิ๊วนะ ใส่ไข่นะทุกคน น่ากินมากๆเลย ทำง่ายมากๆ เมนูเนี้ยเด็กชอบกินนะทุกคน ผู้ใหญ่ก็กินดีนะ นี่ทำเมนูหมูต้มซีอิ๊วนะทุกคน วันนี้เราใช้หมูสับนะทุกคน ใช้หมูสับเอานะครับวันนี้ วัตถุดิบต้องเตรียมคือหมูสับนะทุกคน หมูสับ ก็ไข่ไก่นะทุกคน ไข่ไก่สี่ฟองนะทุกคน เมนูนี้นะเด็กกินดี ผู้ใหญ่ก็กินได้นะทุกคน เมนูนี้ง่ายๆ รสไม่จัดนะ แล้วก็รากผักชีนะทุกคน รากผักชีสามรากนะทุกคน แล้วก็จะทุบใส่หม้อซุปนะ แล้วก็ต้นหอมนะทุกคน ต้นหอมประมาณหกต้นนะ เราจะซอยแล้วก็เอาไว้โรยหน้านะทุกคนนะ วัตถุดิบก็มีแค่นี้เองนะทุกคน แล้วตอนนี้เราไปเริ่มตั้งน้ำกันดีกว่าทุกคน เราจะใส่น้ำสี่เชี๊ยะนะทุกคน สี่เชี๊ยะคือสี่กระบวยนี่แหละครับ บางคนก็เรียกกระบวย บางคนก็เรียกเชี๊ยะนะ สาม สี่เชี๊ยะนะทุกคน รอให้มันน้ำเดือดก่อนแล้วค่อยเอาหมูใส่นะทุกคน ตอนนี้ก็น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่กระเทียมรากผักชีนะทุกคน น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูสับนะ แล้วก็ตักฟองออกก่อนนะทุกคน ให้น้ำซุปมันใสนะ ตอนนี้ก็หมูเริ่มสุกแล้ว เราก็ปรุงใส่ซอส ซอสฝาเขียวนะทุกคน ใส่หนึ่งกระบวยเล็กเลยนะ ใส่ผงนัวไปน้อยนึงนะทุกคน แล้วแต่ชอบนะ รสดีครึ่งช้อนนะ น้ำตาลก็ประมาณ 1 ช้อนชาทุกคน แล้วก็หยอดด้วยพริกไทยป่นหน่อย ตอนนี้หมูเริ่มสุกแล้วนะทุกคน เราก็ตอกไข่ใส่สี่ใบนะ ไข่นี่ก็แล้วแต่ชอบนะ จะกินสุกแค่ไหนก็แล้วแต่ชอบนะทุกคน ตอนนี้ก็หมูเริ่มสุกแล้วก็ไข่ที่เราตอกเอาไว้ก็เราใส่เลยนะทุกคน รอให้ไข่สุกประมาณ 50% นะ ไข่ก็สุกประมาณนี้พอนะทุกคน ไม่ต้องสุกเกินไปนะ เราใส่ถ้วยเลยนะ เรียบร้อยแล้ว ที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถ้วยเลยนะทุกคน เป็นที่เรียบร้อย ต้นหอม ต้นหอมโรยนะทุกคน แล้วก็กระเทียมเจียวเลยนะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะเนี่ย นี่เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน หมูต้มซีอิ๊วนะ ใส่ไข่นะทุกคน น่ากินมากๆเลย ทำง่ายมากๆ เมนูเนี้ยเด็กชอบกินนะทุกคน ผู้ใหญ่ก็กินดีนะ ลองมาทำดูนะทุกคน ทำง่ายมากๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคน เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย